ปิดท้ายกันที่ข่าวนี้นะคะ จังหวัดนครราชสีมาจัดการประชุมคณะกรรมการกีฬาจังหวัดนครราชสีมาครั้งที่ สาม ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเตรียมที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันในระดับนานาชาติหลายรายการค่ะ ที่ห้องประชุมสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมาภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ จังหวัดนครราชสีมาก็มีการจัดการประชุมคณะกรรมการกีฬาจังหวัดนครราชสีมาครั้งที่ สาม ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายชรินทร์ทองสุขรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธาน พร้อมด้วยนางสาวธีรรัตน์ร่มรื่น ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทย จังหวัดนครราชสีมา นายอัศนีชาวาทิน เลขาธิการสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมา และคณะกรรมการ การกีฬาจังหวัดนครราชสีมาค่ะที่เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ โดยในการประชุมได้มีการรายงานผลการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมา ทั้งการแข่งขันจักรยานทางไกลนานาชาติ เฉลิมพระเกียรติ รวมไปถึงการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด นครสวรรค์เกมส์ และการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาตินะคะครั้งที่ ห้า ชอนตะวันเกมส์ค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังได้มีการหารือในส่วนของจังหวัดนครราชสีมาที่ได้รับเลือกจากทางสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ให้เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ ยี่สิบสอง ในระหว่างวันที่ สามถึงสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยก็จะมี สิบสี่ ชาตินะคะที่ส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ อีกทั้งก็ยังได้มีการลงมติในการที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน มหกรรมกีฬาคนพิการทางด้านร่างกายและการเคลื่อนไหวโลก รายการ สองพันยี่สิบสาม World Ability นะคะ Games ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งรายการนี้ก็ได้เลื่อนการแข่งขันมาก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีการชิงชัยกันมาทั้งหมด สิบสาม ชนิดกีฬาค่ะ ทั้งนี้นะคะ จังหวัดนครราชสีมาได้รับเลือกจากการกีฬาแห่งประเทศไทย ในการเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ สิบสาม ค่ะ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจังหวัดนครราชสีมาก็จะต้องมีการจัดตั้งทีมงานเพื่อเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆต่อไปค่ะ